มายามตุ้ม มายามตุ้ม พุ่นแนมเห็นอยู่พุ่นสองหลัง ลุ้นลุ้น มาลุ้นกันว่าสองหลังนี้สิหมานบ่ อืม โอ้ยหมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ เก่งงอกดอดอยู่ นั่น ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้ สองตัว ว้าว สองตัว เบื้องหลังนี่เบื้องหลังนี่ นี่ถึกบ่ ถอยไปกี่ถอยถอย มีไหมมีกี่ตัวโอ้หลังนี้ก็มี หนึ่งตัว อ้าวหมานหมานหมาน โอ้ยหมานมือนี้หมาน นับเบิ่งว่ามีจักโต ถือสอง ทั้งหมดมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีเจ็ดอัน มีเจ็ดอันได้กี่ตัว อันนี้ก็ อันนี้ก็สอง อันนี้ตัวหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าโอ้ หาตัวมือนี่หมานหมานบ่ได้ซื้อเลยมือนี่ โอ้